ยีนเหมือนพวกยีนลิซ่าอุ้ยโคตรสวยเลย
อ๋อ ใช่เหรอเออ
ลูกค้าเดี๋ยวสายเดี่ยวไหมพรมรอแป๊บนึงนะไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูไปเบิกก่อนมันเป็นงานอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยว
ค่ะ
เอาผ้ามา
เบิกไปยังบอสบอสเบิกไปยัง ใส่เดี่ยวไหมพรม เดี๋ยวรอสักครู่นะ ลูกค้า ทวิตแบบตัว เมื่อกี้เราเปิดทวิตแบบสามห้าโลไปเนาะ ทวิตแบบตัว ทวิตแบบตัวลูกค้าอยากดูทวิตแบบตัวมีใช่ไหมวะ
โอเคเดี๋ยวมีอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเปิดให้
โอเค ไหมพรมรอแป๊บหนึ่งนะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวขอตัวนี้ เอ สามหก <coughs> มาลูกค้าค่ะ
ทรงโคตรสวย
เดี๋ยวดูงาน
ลิซ่าคัดหัวลูกค้าทรงอย่างสวยเลยและไซส์โคตรดี
เออ
แบบดีกว่างานก้อนเยอะอ่ะ
อุ้ย เวอร์มากขาเขอคือแฟชั่นมากนะคะ ลูกค้าขา
อันนี้รหัสอะไรอ่ะ
นี่ เอ สามหก
เอ สามหก
ใช่ไหม ใช่
ใช่ใช่โอเคถูกอันนี้แหละ
เอสามหกเนี่ยลูกค้าดูทรง แล้วเป็นแบบว่าสีเข้มนะ
ดูทรงดูไซส์
ทรงสวย ไซส์สวย โอ้โห ลูกค้าเนื้อยีนดีมากนะ ตัวนี้นะ เป็นงานลิซ่าเนาะ คัดหัวหัวมาให้ลูกค้า มันจะปนทั้งบูยีน งานสีดำสีขาวก็อาจจะมีหลงแบบสีอื่นปนไปบ้างนะ ลูกค้าขาคะรวมไปงานแฟชั่น อุ๊ย ตัวนี้มาแม่ของซาร่าค่ะ เออ เนี่ย ซาร่าแล้วดูทรง ดูทรงน้องโคตรสวยลูกค้าขา งานทรงสวยขาบานมากนะแม่นะ ตัวนี้เล่นได้เนี่ย งานสีก็สวย ทรงก็สวยลูกค้า
ราคาก็ดี
นะคะ อุ๊ยมีแบรนด์นะเนี่ย โอเนวี่ต่อค่ะ ซาร่าแล้วก็โอเนวี่ต่อเลย ราคาดีด้วยใช่ไหมน้องเซน
ใช่จ้า
มี สามสิบห้ากิโลนะคะ ตัวนี้มีกี่ถุง
สิบแปดจ้ะ
อ่าโอเค มีของนะ มีของตัวนี้มีหลายถุง ลูกค้า ราคา
ราคาสามพันห้าร้อยบาทค่ะ
สามพันห้าแม่
โอ้โหสามพันห้าหัวล้วนลูกค้า
ราคาสามพันห้า ใช่ แล้วดูทรงโคตรสวยอ่ะ
ลูกค้าดูแบบดูสไตล์ได้เลย
สามพันห้าทรงสวย
สวยมากไซส์ดีด้วยดีกว่างานก้อนเยอะเลยเนี้ย
ใช่ นะคะอ่ะตัวนี้นะลูกค้าใครอยากได้นะกางเกงยีนหัวหัวแบบนี้ลูกค้าขาทรงแฟชั่นทรงสวยๆนะ งานใหม่งานเอี่ยมเลยลูกค้าขารหัส ซี เอฟ เป็น
วี สามแปดค่ะ
วี สามแปด มาค่ะ วี สามแปด มาเลยลูกค้าขา วี สามแปด มาเลยเนี่ยดูดิแล้วไซส์ดีด้วยแม่ไม่ต้องกลัวเรื่องไซส์เลยนะ อันนี้คือไซส์โอเคเลยใครที่แบบว่าติดเรื่องไซส์นะแม่นะไม่ต้องกลัวเลยโอเคมาก วี สามแปด นะจ๊ะ วี สามแปด ดูทรงสวยลูกค้า แล้วก็แบบว่าใครที่ไม่ชอบอะไรนะยีนแบบสีฟอกอะแม่ ลูกเนี้ยถือว่าได้ยีนแบบเข้มๆเยอะ
เรามีกี่ถุงอ่ะ
สิบแปด
สิบแปด นะคะได้ยีนสีเข้มเยอะลูกค้าขา ออกสามนะคะ วี สามแปด มาเลย
ใช่ค่ะ พี่ตุ๊กตารับหนึ่งค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ รับหนึ่งขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ตัวนี้สวยมาก สีเข้ม
ใช่ แล้วมันเป็นสีเข้มซะส่วนใหญ่ลูกค้ามันจะไม่ติดสีแบบว่าเฟดฟอกเท่าไหร่นะที่ดูอ่ะจะไม่ติด
และงานใหม่ลูกค้า
ใช่ผ้าใหม่ผ้ายีนดีเลยลูกค้าขา
ก็มีอีกถุงนะ แปด
เนี่ย ทรงสวยแล้วก็มีซาร่ามีโอเนวี่อะไรเงี้ยออกด้วยนะเมื่อกี้ลูกค้าทรงดีมากอุ้ยแต่งกระเป๋าผ้า
สีน้ำตาลนี่สวย แบบคาโก้
ใครอยากได้นะลูกค้า วี สามแปด มาเลย วี สามแปด เข้ามาได้เลยตัวนี้ ราคาถูกมาก สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
สามพันห้าสามสิบห้ากิโลนะลูกค้า
สามห้ากิโล
หนูไปเบิกสายเดี่ยวไหมพรมให้อยู่ลูกค้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงอยู่อีกโกดัง
รอสักครู่รอสักครู่ลูกค้าคือแบบว่ารอดูก่อน
เสื้อยืดยังมีอีกแล้วก็งานขอบก็ยังมีอีกนะ
ใช่ยังมีนะลูกค้าขา สวยอะเอาจริง
อุ้ยผ้านั้นแบบดีมาก ยังแข็งอยู่เลยอะ
ส่วนใหญ่อะลูกค้างานผ้าใหม่เนื้อเนื้อยีนยังดีนะตัวเนี้ยเราได้ทรงสวยๆเลย
ทรงสวยไซส์ใหญ่
ใช่แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของแบบว่างานรวมสีไปหน่อยนะลูกค้างานแฟชั่นอะ
อ่า
ได้แบบว่าสไตล์แฟชั่นแต่ว่าตัวสีสีเนี่ยจริงๆขายดีนะลูกค้าเดี๋ยวนี้เขานิยมนะพวกขาวดำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็คือทรงสวยลูกค้า
เดี๋ยวมัน
นะคะ ได้งานแบบโอเคเลยทรงสวย
มันแบบ บอยแบบใหญ่ๆอ่ะ
ใช่สะใจอ่ะลูกค้าตัวนี้นะอ่ะใครจะรับนะพิมพ์เข้ามาเพิ่มได้เลยนะ วี สามแปด นะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปมีเอางานอะไรอีกนะบอสใส่เดี่ยว
สายเดี่ยวเบิกอยู่
รอเขาไปเบิกอยู่ ต้องเอาไว้เอ้ยเนี่ยตัวเนี้ยทรงสวยมากลูกค้าแฟชั่นแฟชั่นเลย เออนะคะลูกค้าขา ตัวนี้นะพรีเมียมพรีเมียมเลยลูกค้าขา วี สามแปด เข้ามาได้เลยนะจ๊ะราคา สามพันห้าร้อย เอ สี่ห้า เปิดไปหรือยัง เหมือนจะยัง
อุ้ยนี้ Uniqlo ด้วยนี่
เอ สี่ห้า อะไรอุ้ย Uniqlo
ค่ะ
อุ้ยแบรนด์ออกอยู่นะ
ยังไม่ได้เปิดจ้า
คืออะไรอะ
คือ
เอ สี่สิบห้า ยังไม่ได้เปิดลูกค้าขายังไม่ได้เปิดนะ
เอ สี่ห้าอุ้ยอยู่ตรงนี้แหละ
ศูนย์หนึ่งก็ยังไม่ไป